สวัสดีค่ะ เด็กๆ และผู้ปกครองทุกคนนะคะ ดิฉันในนามตัวแทนของโรงเรียนสมปองวิทยานุสรณ์นะคะ วันนี้จะพูดในหลักเกณฑ์นะคะ และวิธีของการฉีดวัคซีนนะคะ ว่ามีความสำคัญอย่างไรนะคะ ในส่วนของเกณฑ์นะคะ และวิธีการปฏิบัติของการฉีดวัคซีนนะคะ ก็คือนะคะ 1. นักเรียนที่มีอายุ 12 ถึง 18 ปีขึ้นไปนะคะ จะได้รับวัคซีนไฟเซอร์นะคะ 2. วัคซีนไฟเซอร์จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรค โดยวัคซีนนี้เป็นวัคซีนชนิด mRNA นะคะ 3. นักเรียนที่ได้รับวัคซีนแล้ว ซึ่งวัคซีนไฟเซอร์จะสามารถป้องกันการนอนโรงพยาบาล เนื่องจากการป่วยหนักและเสียชีวิตได้นะคะ 4. การฉีดวัคซีนสำหรับนักเรียนจะฉีดเข้ากล้ามเนื้อ 2 ครั้งนะคะ โดยจะห่างกัน 3-4 สัปดาห์ค่ะ 5. นักเรียนจะต้องได้รับความยินยอมในการฉีดวัคซีนจากผู้ปกครองนะคะ ในส่วนของส่วนที่ 6 นะคะ กรณีผู้ปกครองไม่ยินยอมในช่วงเปิดภาคเรียนนะคะ นักเรียนจะต้องทำการตรวจ ATK ของทุกสัปดาห์นะคะ สัปดาห์ละ 2 ครั้งนะคะ ซึ่งผู้ปกครองจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซื้อ ATK ชุดละ 350 บาท ตรวจ 2 ครั้งต่อสัปดาห์ รวม 700 บาทต่อสัปดาห์นะคะ 7. หากมีประจำเดือนนะคะ สามารถฉีดวัคซีนได้ ซึ่งไม่เป็นข้อห้ามในการฉีดวัคซีนค่ะ ในส่วนของการเตรียมตัวในการฉีดวัคซีนสำหรับนักเรียนนะคะ 1. พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายตามปกติ 2. ทำจิตใจไม่ให้เครียดและไม่วิตกกังวล 3. หากมีอาการเจ็บป่วยควรเลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปก่อน 4. ผู้ที่มีโรคประจำตัวสามารถฉีดวัคซีนได้รับประทานยาตามปกติ ยกเว้นโรคที่มีความเสี่ยงที่เป็นอันตรายถึงชีวิต เช่น โรคหัวใจและหลอดเลือดโดยทางระบบประสาท ต้องให้แพทย์ดูแลประเมินก่อนฉีดนะคะ ในส่วนของข้อห้ามในการฉีดนะคะ 1. ห้ามนักเรียนที่มีอายุไม่ถึง 12 ปี ฉีดวัคซีน 2. ห้ามนักเรียนที่มีอาการแพ้อย่างรุนแรงในการฉีดวัคซีน 3. ห้ามนักเรียนที่มีความเจ็บป่วยเฉียบพลันในการฉีดวัคซีนนะคะ 4. ห้ามนักเรียนที่แพ้วัคซีนและสารที่มีส่วนประกอบของการฉีดวัคซีนที่รุนแรงค่ะ อันนี้ภาพในการประมวลผลของการฉีดวัคซีนนะคะ เด็กนะคะ อย่าลืมไปฉีดวัคซีนกันนะคะ ป้องกันโควิด-19 ค่ะ สวัสดีค่ะ